โหนกระแสพระด่าก็อ๋อกูเห็นแล้ว ก่อนกูขึ้นไลฟ์สดกูนั่งดูโหนกระแสอยู่แป๊บหนึ่ง พระนั่งด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่า เสมอกันด้วยความเลว
ซื้อตำแหน่งเนี่ยจริงไหม
มึงเห็นเลยมึงเห็นเลยมีหลักฐานเลยอย่าพูดใส่ร้ายดินะ
มีหลักฐานสิก็จะติดคุกติดตารางตายห่าเนี่ย ฮะตำรวจเขาตามไปจับถึงกุฏินะแล้วของกลางก็อยู่บนกุฏิเนี่ยใช้ใครอะโทรไอ้นั่นนะไอ้ลูกน้องนี่นะมันเป็นคนมาพูดเองว่าโทรหามันให้มันไปเอาของลงมาจากกุฏิ
เนี่ย โอ้ยเลอะเทอะเลอะเทอะลูกน้อง
เลอะเทอะเลอะเทอะเดี๋ยวก็รู้ว่าเลอะเทอะ
ลูกน้องที่ไหน น้องที่ไหน
ก็ไอ้วิทย์ไงผู้ช่วยนั่นแหละ
วิทย์ไหนโอ้ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยวิทย์ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไปถามมันดูสิ ว่ามันพูดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เราเอาเรื่องนี่เราเอาเรื่องจากไหนมาเนี่ยฮะ
โอ้โธ่
แต่งเรื่องมาจากไหนมาใส่ร้าย
ก็กูก็อยู่ในเหตุการณ์กูเนี่ยเป็นคนไปเปิดกระสอบดูว่านั่นมันคืออะไร
เรื่องนี้เมื่อไหร่
โอ้โธ่
20 ปีเหรอ
20 ปีแล้วมันเป็นยังไงอะแล้วมันเป็นยังไงมันขาดจากพระหรือเปล่า
อันนี้โม้ทั้งหมด
มันยังเป็นพระหรือเปล่า
ใส่ร้ายอุปชาคู่สวด
จะ10 ปีจะ100 ปีแล้วมึงยังเป็นพระหรือเปล่า
ค่ะ
มึงนะครับมึงหมดแน่นอนไอเราสบายมั่นใจ 100%
โอ้โห
นะ
ท่านเจ้าอาวาสคะ
ก็ไม่
ตัวเองอ่ะดูตัวเองบ้างนะ
ก็ไม่เป็นไรก่อนกูจะดูเนี่ยมึงจะตายซะก่อน
ทางนี้นะ โอ้ยไม่ไปหาหรอกเพราะว่า
โอ้
<laughs>
ความจริงก็คือความจริงนะหนูนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใจเย็นๆลูกเอ้ยนะ
ใช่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 
ท่านเจ้าอาวาสคะ
เรื่องนี้ตำรวจเขาจัดการเรียบร้อยเขาจะมาสืบเอง
ก็จัดการเรียบร้อยไงก็มันรับไปเรียบร้อยไง
คุณไม่ต้องไปการหรอก มึงอย่ามาใส่ร้ายเลยไม่มีประโยชน์หรอก
จะไปใส่ร้ายหาหอกอะไรอะได้อะไรขึ้นมาไปใส่ร้ายอะ
ก็จะได้คุกกันแล้วใส่ร้ายเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงก็มึงที่เล่นที่มึงปิด มึงเล่นงานกูมาเนี่ย 20กว่า
เดี๋ยวลูกพี่เขาจะไปแจ้งความข้อหา
มึงเล่นกูมา20 กว่าปีเนี่ยก็เพราะไอ้เรื่องนี้มึงไม่อยากให้กูอยู่หมอมีเนี่ยนะ
ใส่ร้ายนะ ไม่เกี่ยวเลย
หมอมียังต้องกระเด็นน่ะ
ไม่ใหญ่ มึงไปมั่วคนข้างวัดเนี่ยอย่าให้พูดเลยมาช้าไปคุยกับพ่อเขาแล้วเขาบอกว่าอย่าเอาเรื่องลูกสาวแต่งงาน
หมอมีเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตมึงแท้ๆนะ ไม่งั้นมึงติดคุกไปแล้ว
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่มีหมอเมือเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขายังอยู่ไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เคยไปขโมยใครอยู่วัดเฉยๆ
โธ่
ค่ะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวหมวยขอแทรกนิดนึงนะคะค่ะท่านเจ้าอาวาสคะทำไมท่านถึงบอกว่าหลวงพี่นิทัศน์เชื่อไม่ได้นักข่าวอย่าไปเชื่อ
ก็ใช่ไหมพวกโกหกทั้งนั้นมันไม่ความจริงเลยถามชาวบ้านถามพระทั้งวัดดูสิมีใครก็เชื่อมันบ้าง
ที่แต่งเรื่อง
โยมไม่โยมไปเชื่อโยมก็ไม่รู้จะพูดยังไงฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ค่ะแต่งเรื่องนี้เรื่องอะไรบ้างคะ แล้วพระนิทัศน์จะแต่งเรื่องเพื่ออะไรอะคะ
โอ้โหสารพัดเรื่องนะ ไม่ก็จะไปรู้เขาเลยต้องถามเขาดูเองดินะก็เขาเกลียดใช่ไงเขาแค้นไงที่ว่าตัดชื่อเขาออกจากวัดไง
แค้นเรื่องเดียวเหรอคะ
งานเขาก็ไม่ตัดที่ขีดสิบถามไม่เคยลงทำวัดเช้ามั้งเนี่ยถามลองสวดทำวัดเช้าให้ดูที่สวดได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โอ้
ท่านสวดได้ไหมคะ
เลือเถอะ
ก็มึงตัดชื่อกูออกจากวัดแล้วมึงให้กูลงไปยังไงไอ้เวร
นี่ขนาดผู้กูประชาเนี่ยยังเหมือนกูเลยไม่หยาบคายขนาดไหนเนี่ยโยมดูแล้วกัน
ไอ้โธ่ ก็มึงมันไม่ใช่พระกูถึงได้พูดแบบนี้
มีแต่คนเขาบอกว่ามันประสาทแดกแล้วมึงอ่ะหรือเถอะ
แต่เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวถ้ากูไปสอบสวนกลางมึงก็รู้
อืม
ก็ไปเถอะไปเถอะเพราะว่าเราไม่
ค่ะ
ไปสิกูไปแน่อยู่แล้ว
ผิดไม่กลัวทำไม
เจ้าอาวาสคะ
เราไม่ผิดอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ผิดหรอก
ค่ะ
มึง
มึงไม่ไปเขาต้องมาอยู่แล้ว
รับซื้อของโจรไม่ผิดหรอก
อืมเจ้าอาวาสคะ
ใครจะซื้ออ่ะซื้อไหนหลักฐานอ่ะ นี่จะใส่ร้ายไม่มีหลักฐานนี่แสดงว่าปักปั๊มนะนี่
กูให้มึงฟ้องมึงฟ้องกูที
อืม
เลิกเถอะเราทำฉัน
ค่ะ
เรามีแต่ให้อภัยนิทัศน์ผมมีแต่ให้อภัย
ไม่ต้องมาให้อภัยกูหรอก
ท่านเจ้า
พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คุณครับ
มานั่งสำลอกตัวเองอยู่กลางรายการประชาชนชาวบ้านเขาเห็นกันหมดเสื่อมศรัทธากันหมดแล้ว มานั่งทะเลาะกันให้ฆราวาสเห็นโอ้ยกูเห็นแล้ว กูปวดกระบาลเลย แทนที่เป็นพระจะรักษาสมณะสาลูกของตน อยู่ในความสงบงบเงียบคุยกันด้วยหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผล แต่กลับมานั่งทะเลาะกันด่ากันมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้มึงมันชั่วอย่างนั้นมึงมันอย่างนี้กูจะลากสันดานมึงออกมา มานั่งประจานตัวเองในกลางรายการหมดสภาพความเป็นพระ คนหนึ่งบอกมึงนั่นแหละปาราชิกมึงก็ปาราชิกเหมือนกันมึงน่ะขาดไปตั้งนานแล้วมึงก็ขาดเหมือนกัน มานั่งสำลอกตัวเองมานั่งประจานความชั่วความเลวไม่เหมาะสมกับสมณะสาลูก โอ้ยกูเห็นแล้วกูแบบสลดสังเวชกับรายการโหนกระแสวันนี้มาก กูไม่ได้ด่ารายการนะ กูด่าเนี่ยกูตำหนิพระ ไปออกรายการไม่รู้เหรอว่ารายการโหนกระแสคนมันดูทั้งประเทศเขาจ้องจับพระอยู่ในเวลานี้ ทุกสายตาจับจ้องพระดีพระไม่ดีพระเป็นยังไง แต่กลับเอาพระมานั่งทะเลาะกัน แล้วก็นั่งตีกันไม่มีความสำรวมระวัง ไม่มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปไม่มีความสำนึกผิดชอบชั่วดีต่อพระศาสดาของตนเอง ไม่มีสติสัมปชัญญะในการรับและระงับยับยั้งวาจาของตน แทนที่อยู่กลางรายการจะสำรวมตัวเองแต่กลับมาซ้ำลอกตัวเอง ไม่มีความสำรวมแต่มีแต่ความสำลอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พระตอนนี้กำลังเกิดปัญหามากมายแทนที่พระแต่ละรูปแต่ละนามไปออกรายการจะทำตัวดีๆศรัทธาฆราวาสญาติโยมเนี่ยเขาจะเสื่อมถอยเสื่อมหายกันหมดแล้ว ไม่ได้รู้เลยเหรอ ทำไมยังไปสำลอกตัวเองออกมา เป็นพระแบบนี้มันน่าเคารพนบนอบมันน่านับถือตรงไหน แทนที่จะมาออกมาชี้แจงมาให้เหตุมาให้ผล แต่กลับมานั่งใส่ร้ายป้ายสีกัน จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันเป็นลักษณะของการใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็มานั่งทะเลาะกันคนหนึ่งโฟนอินเข้ามาคนหนึ่งอยู่ในกลางรายการนั่งด่ากันกลางรายการทีวี โหนกระแส สลดสังเวช กูระยิดหนาลาใจกูไม่แปลกใจทำไมฆราวาสญาติโยมทุกวันนี้มันถึงเลิกศรัทธาพระก็เพราะพระทำตัวแบบนี้ ทิดแย้มก็อย่างหนึ่ง ไอ้ทิดอาจก็อย่างหนึ่ง ล่าสุดพระ วัดม่วงกรุงเทพ สะสมเงินทอง ไหนจะทองคำอีก ไม่วายดันเอาพระลูกวัดกับพระเจ้าว่าสะสมเงินทองมากมายมานั่งทะเลาะกันกลางรายการไม่เห็นความผิดตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมถึงสำลอกตัวเองได้มากขนาดนั้น ถ้าเป็นกูนั่งอยู่ตรงนั้นนะกูจะติพระตรงนั้นเลยกูติจริงๆด้วย แต่กูจะติด้วยความเคารพนะนี่กูอยู่ในไลฟ์สด กูจะติแบบนี้แต่ถ้ากูอยู่ในรายการนะกูจะติแบบ กูจะติจริงๆ ท่านอยู่กลางรายการท่านไม่ทะเลาะกันได้ไหม ให้เหตุผลกันซึ่งกันและกันได้ไหม ท่านผมขอแล้วครับฆราวาสญาติโยมเขานั่งดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเหตุการณ์นี้มันทำให้ฆราวาสญาติโยมเสื่อมศรัทธาแล้ว ศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่ยังไม่เกิดมันจะไม่เกิดนะครับท่าน ศรัทธาคนที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเสื่อมนะครับ ท่านเห็นแก่ฆราวาสญาติโยมหน่อยไหมในฐานะที่ท่านเป็นพระ ช่วยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้ไหม หรือเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวท่านเอาไปคุยกันส่วนตัวได้ไหมแต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องการชี้แจงกันตามความเป็นจริงชี้แจงเฉพาะตามความเป็นจริงได้ครับได้ไหมครับอย่ามีโทสะอย่ามีอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันให้เฉพาะข้อมูลที่เป็นจริง เรื่องที่เป็นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันวางครับ กูเห็นพระใช้คำว่ากูอดทนกับมึงมา20 ปีแล้วทำร้ายกูมาตลอดแสดงว่ามีความอาฆาตติดใจมาตลอดเวลา แล้วพระไม่ฝึกฝนขุดเกลากิเลสตัวเองมีความอาฆาตพยาบาทได้ยังไง ทั้งคู่เลย พยาบาทด้วยกันทั้งคู่อาฆาตด้วยกันทั้งคู่มาดร้ายด้วยกันทั้งคู่จ้องจะทำลายกันด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยนะพระ หรือสมณะแปลว่าผู้ที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างตัวอย่างแห่งความพ้นทุกข์ เนี่ยนะแบบอย่างความพ้นทุกข์พระคือสัญลักษณ์หรือธงชัยแห่งความเมตตา แต่มานั่งอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันกลางรายการโหนกระแสเนี่ยนะธงชัยแห่งความเมตตา กูเหนื่อย ทุกวันนี้กูต้องมานั่งแก้ไขสารพัดแก้ไขพยายามชักจูงให้คนศรัทธาในพระที่ดีๆแต่มึงดูพระตัวแทนที่ไปออกรายการโหนกระแส ทั้งสองรูป ทุกวันนี้จะเสื่อมกันหมดแล้วศรัทธาต่อพระกูแก้ไม่ไหวแล้วทุกวันนี้ พระก็ไม่ให้ความร่วมมือ ฆราวาสก็จะเดินหนีออกจากพระอย่างเดียว กูก็เหนื่อยนะเนี่ยและคนที่ทำงานการกิจพระศาสนาก็เหนื่อย ที่จะต้องมาช่วยในการดึงคนดึงศรัทธาเข้ามาพาคนเข้ามา แต่พระประเภทนี้ไม่มองเห็นศาสนาไม่วางใจเป็นกลางไม่มีใจเมตตาต่อศาสนาของตน ไม่พิทักษ์รักษาพระธรรมวินัยของศาสดาเลย มีแต่ทำลาย รายการโหนกระแสวันนี้กูเห็นพระทะเลาะกันกลางรายการสำลอกใส่ร้ายป้ายสีกันด่าทอต่อว่าการรังเกียจเดียดฉันจัดโอ้โหกูเห็นแล้วกูแบบ กูเหนื่อย มึงดูเอาละกัน พวกมึงชอบหาว่ากูด่าพระ วันวันไม่ทำหาอะไรจ้องแต่จะด่าพระต้องแต่จะจับผิดพระแล้วมึงดูสิมึงจะไม่กูด่าได้ยังไง ถ้ากูไม่ด่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถ้ากูไม่ตำหนิคนที่ทำผิดจะไม่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย แล้วพวกมึงจะไม่มีโอกาสในการเห็นได้เลยว่าอะไรควรหรือไม่ควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำพระแบบไหนควรศรัทธาพระแบบไหนควรเดินหลีก การที่กูสอนคนแบบนี้ทำให้คนมีปัญญาในการพินิจพิจารณาว่าควรเลือกพระแบบไหน จะได้ไม่ไปสนับสนุนพระที่ไม่ดี เป็นมึงมึงจะสนับสนุนพระที่มีเงินเป็น20 ล้าน30 ล้านแบบนี้เหรอ ไม่สนับสนุนพระที่เก็บสะสมเงินทองขนาดนี้พระที่เก็บสะสมทองคำขนาดนี้ พระที่มีความหวงแหนเงินทองขนาดนี้กูไม่นับถือ แล้วพระที่ใส่ร้ายป้ายสีพระสำลอกสันดานพระใส่ร้ายป้ายสีที่กันด่าทอเกียรติชังกูก็ไม่นับถือ พระแบบนี้จะน่านับถือได้ยังไง ไม่มีความเป็นสมณะสารูป กูสลดสังเวชมาก แต่มึงอย่าอิดหนาละอาใจพวกเราทุกคนอย่าอิดหนาละอาใจต่อการทำดี พระดีๆยังมีอีกมากมายแม้จะไกลแค่ไหนก็ต้องดั้นด้นไปในการกราบพระหรือศึกษาธรรมะจากพระที่ปฏิบัติดีเป็นสุปฏิปันโน พระตามวัดป่าวัดเขายังมีวิเวกหลีกเล้นหลบอยู่ ไม่ออกมาวุ่นวายกับทางโลกไม่ขวนขวายกิจการงานทางโลกแต่ขวนขวายในกิจการงานทางธรรมทำตัวเป็นแบบอย่างแก่การพ้นทุกข์ ทำตัวเป็นแบบอย่างแก่เป็นผู้มักน้อยสันโดษ นั่นน่ะไปหากราบเอาจะไกลแค่ไหนกูไปวันก่อนกูไปกราบหลวงพ่อกันหา ที่วัด ป่าสัตวีธรรมารามโคราช4 ชั่วโมงกูก็ไป3 ชั่วโมงครึ่งจากบ้านกูเนี่ยกูก็ไป หาท่านบ่อยเพราะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วทำกับท่านแล้วเกิดความปีติยินดีสบายใจเพราะเชื่อใจลงใจเพราะท่านไม่รับเงินรับทองไม่สะสมทองเงินเก็บไว้ที่ตน ใครบริจาคมาเข้าวัดทั้งหมด ครูบาอาจารย์มากมายที่กูไปกราบจะไกลแค่ไหนกูจะดั้งด้นไปถ้าเป็นเนื้อนาบุญแก่อาจารย์ได้อาจารย์ไป พระแบบนี้กูไม่เอากูไม่นับถือ พระแบบนี้พวกมึงเอาไปทำอะไรกันสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญบ้าน สวดชยันโต กูไม่เอา กูไม่นับถือ กูนับถือพระที่ดีพระที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกพระที่เป็นสุปฏิปันโนทำตามคำสอนพระศาสดาตน ควรแก่การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะ แต่พระในรายการวันนี้กูไม่เอาด้วย กูเห็นแล้วกูแบบ ในรายการโหนกระแสวันนี้แล้วกูแบบ กูอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยกู นั่งดูรายการนะ ให้พระนั่งทะเลาะกันกูแบบ ถ้ากูอยู่นะกูจะเบรกตรงนั้นเลยท่าน อย่ามาทะเลาะกันกลางโต๊ะรายการนี้ฆราวาสญาติโยมเขาดูกันอยู่เยอะ ทุกวันนี้ศรัทธามันเสื่อมจะแย่แล้วท่านอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยไปทะเลาะกันที่วัด เวลาพระทะเลาะกันอย่าทะเลาะให้ฆราวาสเห็นไปถกไปเถียงกันตามอรรถตามธรรมชี้โทษชี้โทษชี้ภัยให้พระเถระผู้ใหญ่มานั่งเป็นคนกลาง บนโต๊ะกลางรายการเราคุยกันตามความจริงไม่สำลอกสันดานใครออกมา